วิดีโอนี้นะครับจะเป็นวิดีโอสอนการใช้ Excel นะครับมาช่วยในการส่งข้อความหาลูกค้าของสำนักงานบัญชี ก็รูปแบบของ Excel นะครับโครงสร้างเนี่ยจะประกอบไปด้วย สอง แท็บ แท็บแรกเนี่ยก็คือตัว Database ลูกค้า กับอีกแท็บหนึ่งก็คือการตั้งค่าข้อความที่ส่งนะครับ ตรงนี้ วิธีการใช้งานก็คือเราเนี่ยเวลาเรามีลูกค้า เพิ่มขึ้นนะครับ สมมุติว่าผมเป็นสำนักงานบัญชี ผมรับลูกค้าใหม่หนึ่งรายนะครับ ผมก็จะไปที่ Line แล้วก็ตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ เป็นชื่อบริษัทลูกค้า นะครับเนี่ยก็ตั้งขึ้นมา ยกตัวอย่างผมมีลูกค้าชื่อบริษัทคิดไม่ออกกับบริษัท A จำกัดนะครับสองบริษัทผมก็จะมาเปลี่ยนชื่อตรงนี้เป็นบริษัท คิดไม่ออกนะครับ แล้วก็ไปตั้งกลุ่ม Line แล้วก็บริษัท A จำกัดนะครับ แล้วก็ไปตั้งกลุ่ม Line ขึ้นมานะครับ หลังจากที่ตั้งกลุ่ม Line เสร็จนะครับ สิ่งที่ผมต้องทำก็คือเชิญลูกค้าเข้ามาอยู่ในกลุ่ม แล้วก็ตัวผมเข้ามาอยู่ในกลุ่มนะครับ จากนั้นเนี่ยผมต้องไปเชิญอีกอันหนึ่งขึ้นมานะครับ ก็คือเป็น ตัว robot นะครับ robot เนี่ย เพื่อทำให้เขาทำหน้าที่ส่งข้อความเนี่ย robot จะชื่อว่า Line Notify นะครับ ตรงนี้ กดเชิญ robot เข้ามาในกลุ่มนะครับ เหมือนกันบริษัท A นะครับ เราก็ต้องเชิญ robot ขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะให้ robot เนี่ยทำหน้าที่ ในการ ส่งข้อความแทนเรานะครับ ตอนนี้ พอเอา robot เข้ามาในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ สมาชิกก็จะเพิ่มขึ้นก็จะมีผมมีลูกค้ามี robot นะครับทำหน้าที่คอยแจ้งเตือนต่างๆนะครับ ผมก็จะปิดลงไปนะครับ จากนั้นนะครับวิธีการส่งนะครับ หลักการใช้โปรแกรมเนี่ยง่ายมาก ถ้าตรงนี้เป็น yes ให้ส่ง ถ้าเปลี่ยนสถานะเป็น no ก็คือ ไม่ต้องส่งนะครับ ลักษณะการตั้งค่าข้อความจะมีทั้งหมด ห้า ข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งจะตรงกับตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมก็จะไปตั้งหัวข้อได้เอง เช่น แจ้งเตือนการส่งเอกสาร ผมก็จะ ไปพิมพ์ว่าเริ่มต้นเดือนใหม่อย่าลืมจัดส่งเอกสารให้กับสำนักงานบัญชีนะครับ ตรงนี้เป็นข้อความที่จะส่งหาลูกค้า ในแต่ละหัวข้อนะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่า หัวข้อนี้เป็นบริษัทนี้เราก็ต้องไปเชื่อม เอ พี ไอ กันนะครับ วิธีเชื่อมเนี่ยให้เปิด เว็บไซต์นะครับ ชื่อตามนี้เลยนะครับ เอ่อ notify ขีด bot line me นะครับ แล้วก็ slash en slash นะครับ เข้ามาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ เราก็จะล็อกอินเข้าไปนะครับ ที่ my page ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยไปกด generate token นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้ผมเนี่ยพิมพ์ชื่อกลุ่มนะครับ บริษัท A จำกัดนะครับ นี่ คลิกไปที่เป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเป็นสีเขียวคลิกไปก่อนนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อบอทของเราอาจจะเป็นชื่อบริษัทเราก็ได้ เค เค เอ็น นะครับ จากนั้นเนี่ยกด generate token แล้วก็ copy นะครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วผมก็ปิดไปนะครับ ก็จะมีบริษัท A ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ว่าเนี่ยเราเชื่อมต่อกับบริษัท A บริษัท A ก็จะไปใส่ตัว เอ พี ไอ ตรงนี้นะครับ ต่อมาบริษัทคิดไม่ออกทำเหมือนเดิมก็คือเปิดเว็บนะครับ แล้วก็มาที่ notify bot นะครับ เลือก my เลือก my page แล้วก็เลือกมาตรงนี้นะครับ generate token แล้วก็บางครั้งเนี่ยบางคนจะไม่ได้ล็อกอินเอ่อ user เอาไว้นะครับเนี่ยตอนเข้ามาครั้งแรกเนี่ยอาจจะเป็นล็อกอินตรงนี้คุณก็ล็อกอินแล้วก็ใส่ username password line ของคุณนะครับ ตรงนี้เข้าไป แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ เลือกไปที่ my page อันนี้ก็จะต้องเป็นคิดไม่ออกแล้วนะครับ เออคิด บริษัทคิดไม่ออกนะครับ ก็ชื่อบอทเราก็เป็น เค เค เอ็น เหมือนเดิม กด generate copy ปิดลงไปนะครับ copy เสร็จก็มาใส่ตรงนี้นะครับ นี่การใช้งานสมมุติว่าผมเนี่ยจะแจ้งเตือนเอกสารไปที่ลูกค้าของผมสองรายก็คือคิดไม่ออกกับบริษัท A นะครับ ผมก็แค่มาตั้งข้อความตรงนี้แล้วก็กดส่งนะครับ ระบบก็จะบอกเนี่ยส่งไปที่สองอันแล้วส่งสำเร็จนะครับสองส่งไม่สำเร็จศูนย์ระบบนี่คิดไม่ออกก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาอย่างนี้นะครับว่าคิดไม่ออกจำกัดเริ่มต้นเดือนใหม่แล้วอย่าลืมส่งเอกสารนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเทมเพลตอย่างนี้ เหมือนกันตัวของบริษัท A ก็จะมีเด้งเตือนมาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ สมมุติว่าผมเนี่ยต้องการเตือนส่งภาษี โดยที่คิดไม่ออกมีภาษีแต่บริษัท A ไม่มีนะครับ ก็จะเลือกเป็น no อย่างนี้ เพราะฉะนั้นข้อความที่ส่งเนี่ยก็จะส่งไปแค่หนึ่งบริษัทนะครับเนี่ยส่งสำเร็จหนึ่งอีกหนึ่งไม่ส่งนะครับ นี่ก็จะส่งมา นี่คุณมียอดชำระประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งาน ก็ไปตั้งหัวข้อแล้วก็ adapt ให้ตรงก็ได้ สมมติว่าเราได้รับเอกสารจากบริษัทนั้นมาแล้ว เราก็มาเปลี่ยนสถานะเป็น no ไปเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องส่งซ้ำเวลาทวงเอกสารแบบนี้เลยนะครับ เราจะตั้งค่าส่งข้อความอะไรก็ได้ อาจจะส่งบทความภาษี หรือความรู้อะไรใหม่ๆให้กับลูกค้าเนี่ยใช้โปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจบวิดีโอสอนการใช้เท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ